ทำได้ทุกอย่าง แอฟ ทักษอร ออกสเต็ปแดนซ์เบาๆ น่ารักปุยมุ้ย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณแอฟ ทักษอรยิ่งโสดยิ่งสวย สำหรับผู้หญิงคนนี้ในวัย 41 ปี เธอก็ยังพิสูจน์ให้เห็นว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น เพราะที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ดูแลตัวเองมาโดยตลอด ทำให้ยังคงมีความสวยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง โดยคุณแอฟ ทักษอรเจ้าตัวเองก็มักจะออกมาอัปเดตภาพความสวยของเธอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว และในตอนนี้เธอก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรน้ำดีในรายการสามแซ่บ ซึ่งเธอก็ได้ลบคำสบประมาทของใครหลายๆคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งล่าสุดในรายการสามแซ่บ แอฟ ทักษอรได้ออกมาทำคลิปเต้นน่ารักน่ารักกับบทเพลงเฮอไมโอน้องกับคุณอูน โดยมีการโพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า จะเสกละนะ งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของคุณแอฟ ทักษอรกันยกใหญ่เลยค่ะ